สวัสดีครับ ช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็มาเจอกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ อ่าขออภัยครับ สอง มิถุนายนนะครับ ไม่ใช่ สอง พฤษภา สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็มีเหรียญมารีวิวให้ดูนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับอ่าแนะนำช่องทางการติดต่อก่อนละกัน ใครที่สนใจต้องการจะซื้อเหรียญจากทางช่อง ก็เน้นติดต่อทางไลน์นะครับ ไลน์ ไอ ดี ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ อ่าเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับ มีเหรียญมานะครับ เหรียญสองบาท สีเงินปีห้าศูนย์ อ่าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ สีเงินปีห้าศูนย์ ถุงละหนึ่งร้อยเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานประมาณนี้นะครับ ปีสีเงินอ่าปี สีเงินปีพศสองห้าห้าศูนย์ขายถุงละห้าร้อยบาทนะครับ มีสองถุงนะครับ ถุงละห้าร้อยบาท นี่นะครับ ถุงละห้าร้อยมีสองถุง อ่านี่นะครับ ถุงละห้าร้อยทุกรายการมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ ส่งเป็นส่งเป็น อี เอ็ม เอส นะครับ อ่าส่ง อี เอ็ม เอส ห้าสิบบาทนะครับ อ่ามีมีค่าจัดส่งห้าสิบ อี เอ็ม เอส นะครับ รายการแรกสองบาทสีเงินปีห้าศูนย์ หนึ่งถุงหนึ่งร้อยเหรียญถุงละห้าร้อยบาทนะครับ มีสองถุง แล้วก็ผมมีเหรียญสิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ ได้มา อ่าพอสมควรนะครับสิบบาทปีสี่หนึ่งก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อันนี้ขาย <coughs> ขายเหรียญละเก้าสิบบาทนะครับ ปีสี่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ คละ คละสภาพมานะครับ ผ่านการใช้งานนะครับ มียี่สิบห้าเหรียญ ขายเหรียญละเก้าสิบบาทนะครับ ถ้าเกิดว่า ใครเหมานะครับ คิดเหรียญละแปดสิบห้าบาทนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าคูณแปดสิบห้านะครับ ยี่สิบห้าคูณแปดห้า นะครับ ยี่สิบห้าเหรียญ คิดเหรียญละแปดสิบห้าบาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ยี่สิบห้าเหรียญนะครับ ถ้าใครเหมาคิด แปดสิบห้าบาทนะครับ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท บวกค่าส่งอีกห้าสิบนะครับ อันนี้สิบบาทปีสี่หนึ่งนะครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ อ่า มี มียี่สิบห้าเหรียญนะครับ รายการสุดท้ายนะครับ ไปกันเร็วๆ สามเหรียญนะครับ มีเหรียญห้าบาทปีสี่หก หนึ่งเหรียญ นะครับ ปีสี่หก สภาพผ่านการใช้งานนะครับ ไปล้างเอาเองนะครับ นี่สภาพผ่านการใช้งานไม่บิ่นไม่ดำไม่ชำรุดนะครับ หนึ่งเหรียญ สองเหรียญนะครับ แล้วก็แถมตัวนี้ไปอีกหนึ่งเหรียญนะครับ ห้าบาทเรือหงส์ปีสามหนึ่งนะครับ อ่าสามเหรียญนะครับ สามเหรียญแปดร้อยบาทนะครับ มีชุดเดียวนะครับสามเหรียญแปดร้อยบาทนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกนะครับ น่าจะหมดแล้วนะครับสำหรับไลฟ์นี้คลิปนี้นะครับก็มาทักทายนะครับมีประมาณนี้นะครับใครสนใจก็ ทักข้อความทักทักไลน์มาได้เลยนะครับเน้นติดต่อทางไลน์เท่านั้นนะครับนี่ไลน์ดีผมขึ้นไว้ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับประมาณนี้คลิปสั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ